ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออาจจะเลือกเดินคนละเส้นทางนะคะสำหรับพลเอกประยุทธ์ลุงตู่แล้วก็พลเอกประวิตรอย่างลุงป้อมเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้มีรายงานนะคะว่ามีการปิดห้องคุยกันก่อนการประชุมสมชห้านาทีคุยห้านาทีปุ๊บวงแตกเลยค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีรายงานว่าเป็นเพราะเรื่องของการชิงลงพื้นที่ปาดหน้ากันไปกันมาเนี่ยนะคะซึ่งพูดถึงการต่อสู้ที่สูสีขนาดนี้ถามว่าศึกนี้เนี่ยรอบหน้าใครมีโอกาสได้ร่วมรัฐบาลมากกว่ากันก็ต้องบอกว่าเป็นลุงป้อมนะคะที่ถือไพ่เหนือกว่าเพราะอะไรมีความเห็นจากนักวิชาการท่านหนึ่งนะคะอาจารย์ธนพรศรียากูลจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะอาจารย์มองว่าถ้าอ่านจากจุดยืนของลุงป้อมเนี่ยที่บอกว่าผมก้าวข้ามความขัดแย้งไปรวมกันกับจุดยืนของเสี่ยหนูที่บอกว่าผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับใครจุดยืนของสองคนนี้ค่ะสอดคล้องพูดภาษาเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยก็มีโอกาสที่จะร่วมรัฐบาลมากกว่าแต่ลุงตู่เนี่ยคุยคนละภาษากับเพื่อไทยโอกาสเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีโอกาสเลยว่าวันนี้จุดยืนของสองพรรคเนี่ยพลังประชารัฐกับภูมิใจไทยทำให้คาดการไปได้ถึงภาพของรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเนี่ยว่าน่าจะมีสามพรรคนี้เป็นแกนหลักก็คือเพื่อไทยพลังประชารัฐแล้วก็ภูมิใจไทยนั่นเองนะคะทีนี้ดิฉันก็ถามอาจารย์ต่อบอกว่าเอาแล้วสวล่ะสวเขายังเลือกนายกได้นะถ้าเขาเลือกพลเอกประยุทธ์อย่างนี้เกมมันจะพลิกหรือเปล่าอาจารย์บอกว่ารอบหน้าเนี่ยถ้าดูจากเสียงแล้วเนี่ยสามพรรคนี้มีโอกาสได้เสียงเยอะก็คือทั้งเพื่อไทยนะคะภูมิใจไทยแล้วก็พลังประชารัฐ นี่ถ้าเสียงมันมาเนี่ยแล้วไปประกอบกับอาจจะหาอีกสักพรรคสองพรรคมาทำให้เสียงเนี่ยเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงเพราะว่าในสภาเนี่ยตอนโหวตนายกเนี่ยมันจะมีเสียงสสห้าร้อยใช่ไหมคะสวอีกสองร้อยห้าสิบมารวมกันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นมันต้องเกินกึ่งหนึ่งที่สามเจ็ดห้าถ้าเกินปุ๊บปิดสวิตช์สวเลยสวไม่ต้องโหวตให้เหนื่อยปิดสวิตช์ลุงตู่อีกต่างหากนะคะดังนั้นโอกาสที่สมการการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยจะไม่มีชื่อของลุงตู่พลเอกประยุทธ์ค่อนข้างจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นนะคะทีนี้พอเราเห็นภาพรัฐบาลแล้วเนี่ยชวนเพื่อนๆจินตนาการต่อถ้าสามพรรคเป็นแกนหลักรัฐบาลแล้วใครจะเป็นฝ่ายค้านที่เหลืออยู่เนี่ยก้าวไกลนะคะซึ่งเป็นพรรคเสรีนิยมจัดเลยกับรวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นพรรคขวาจัดลองจินตนาการว่าเขามารวมตัวกันเนี่ยคิดว่าจะทำงานกันได้ไหมนะคะดิฉันก็ถามอาจารย์แบบนี้อาจารย์บอกว่าในทางกลยุทธ์เนี่ยไม่มีรัฐบาลชุดไหนที่อยากเห็นฝ่ายค้านเขาเข้มแข็งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้โมเดลลักษณะแบบนี้ที่ต่างกันสุดขั้วที่เหมือนน้ำกับน้ำมันแล้วไม่มีวันรวมกันได้เนี่ยก็จะทำให้การบริหารจัดการของรัฐบาลเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นการผลักดันนโยบายก็ง่ายขึ้นเช่นกันคำถามคือเพื่อนๆที่ฟังกันอยู่ตอนนี้คิดยังไงคะคิดว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยฟอร์มรัฐบาลเนี่ยจะเป็นสามพรรคนี้เป็นแกนหลักหรือไม่ลองคอมเมนต์กันมานะคะ